เข้ามาที่ HR Auto Review ที่ทุกเครื่องจักรเล่าเรื่องราวและทุกสายพันธุ์ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่เป็นประสบการณ์หากคุณมองหาความจริงของประสิทธิภาพความสะดวกสบายของหรูหราและความฉลาดของคุณค่าคุณอยู่ในที่ที่ถูกต้องวันนี้เมื่อการรีวิว SUV ขนาดกะทัดรัดได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความคาดหวังและความต้องการในทางปัญญาและความเป็นปฏิบัติโฟล ks เวสต์เวย์นทีกรุนตอนนี้ในรุ่นล่าสุด The v o l ks w a g e n ที่ u ว n c o n t i n u e to impress by blending understated European elegance with cutting-edge features, a smooth d r i v e and practicality for the modern family or urban professional. It's not the loudest SUV on the market, but it doesn't need to be. The ที่ u ว n speaks volume with subtle confidence and refined strength. l e t s t a r t with the design, from the outside. The ที่ u ว n d o e s and s r e a m for attention, but it captures i t n o n e l e c The front fascia is modern and sharp, with redesigned LED headlights and a wider grille that creates a stronger road presence. Chrome elements around the edge, a sculpted hood, and striking character l i n e give the vehicle a more muscular look without losing its premium character. From the side, the clean silhouette is pure Volkswagen minimalist but strong. The wheels are c h e s a R Supple Fly, housing up to 20-inch alloy wheels. วายรูฟเรลและแอสลิปเรียสปอยเลอร์แอดบอทยูทิลิตี้และสไตล์แอดเดอะแบ็กนิวเลดเทลไลท์แอสซับเพิร์ตเรียดิฟิลเซอร์แอนเดอะโบลทีกวนบาร์กีฟเดอะเอสยูวีเอพรีเมียมยุโรปเอนทัชเดอะสองพันยี่สิบสี่ทีกวนแมนเอจทูลุกบอทเอเลแกนต์และแอตเลติกพรีดีฟอร์ซิตี้ครูซิงออฟวีดแอนด์อะดเวนเจอร์สเต็ปอินไซต์แอนเดอะเรลเมจิกบิทเกมโฟล์กวาเก้นแอพโครสทูอินเทอร์เรียดิไซต์อีสซูฟิสติเคเต็ดโมเดล แอนด์สมาร์ทซอฟต์ทัชแมทเทียร์เอคลีนแดชบอร์ดเลเยอร์แอนด์แอมเบียนท์ไลติ้งครีเอทเอเคาบินแดชฟิล์มอเอ็กซ์เพรสีฟแดนอิสไตรเทคซัคเจอร์เดอะซีด์อาร์คอม포เทเบิลแอนด์ซัพพอร์ตีเอสเปเชียลีอินไฮเออร์ทรีมแวงยูไฟวินด้าเลเทอร์แอนด์มันต์วายพาวเวอร์แอทจัสม์เมนต์วิดเมโมรี่ฟังชันเดอะดิจิตอลคอปปิสนาวคัมสแตนดาร์ดอินโมสทรีมเอฟูลี่ดิจิตอลสิบจุดสองห้าอินอินสตรูเมนต์คลัสเตอร์แดชแคนดิสプレイแม็ปดริฟวิ่งอิน ใช้ร and ิดเดอร์เซ็นทรัลอินโฟเทนเมนต์ทัชสกรีนเอาไวเลเบิลอัพทูเก้าจุดสองอินเชนส์อิดบริงเอเท็กซ์เซอร์วิฟิลทูเดอะเคบินแอนด์วิดวายเลสแอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยออโต้พลัสวายเลสชาร์จิ่งแอนด์มัลติเพลยูเอสบีซีพอร์ตเดอะทิกวอนคลิปยูคอนเนคเต็ดเอฟฟอร์ทเลสเลย์เรียลซีสเปซอิสอิมเพรสชีฟเอสเปเชียลลี่ค่อนข้างริงดีสอิสเอคอมแพคเอสยูวีเรียลโกลมแอนด์เฮดโกลมอาร์อัมังเดอะเบสอินคลาสแอนด์ฟอร์ฟามิลีส เดอร์ท IN ี่กวางแซลไอดิงเซคันด์โรลแอนด์ออฟชั่นอลเบิร์ดโรลพรีวายวอลซัสติลิตี้อันมัชอินเมนิไรว์วนิดคาร์โก้สเปซโฟลเดอรีซิแฟลตแอนด์ยูเก็ตโอเวอร์เจ็ดสิบสามคูบิกฟีตออฟฟลูฟลินตี้ฟอร์โรดทริปโกลเซอรี่รันออเอทริปทูเดอะฮาร์ดแวร์สโตร์นั่วเลสมูฟทูวอตเล็กเดอร์ที่กวางทรูรีดินามิกเพอร์ฟอร์แมนต์อันเดอร์เดอะฮูดอีสเอสองจุดศูนย์ลิตรเทอร์โบชากไอเอ็นเอไอเอีซีเอนจินดิลิฟริงหนึ่งร้อยแปดสิบส ไฮวิธแอนด์แปดสปีดออโตเมติกทรานสミชันวายอิดไม่ลดซาวปรอเบรกกิ้งออนเปเปอร์อิดเดอร์ดิลิเวอรีดัชอิมเพรสชั่นเดอร์เทอร์โบชาร์เจอร์เอสผูกคลิกลีคีฟวิ่งยูส์มูดไลเนียร์พาวเวอร์ฟอร์คอนฟิดเอนท์โอเวอร์เท็กซ์แอนด์เออร์ไรฟายฟีลออนไฮเวย์โฟล์กสวากเก้นแฮสต์ทูนเดอร์ที่กวนฟอร์เรียลเวิลด์รีวาร์บิลิตี้เวเลเตอร์ยูนิเวอร์กิตติ้งไทยซิตี้สตรีทเมอร์จิ่งออนเอเบซีไฮเวย์โอเวอร์เท็กซ์เดอร์ลองเวย์โฮ The C-MOTION All Wheel Drive System available in higher trim, Add s traction and confidence in wet or slippery c o n d i t i o n Ideal for all-season versatility. Steering is light but precise, and the suspension is well-damped, absorbing road i m p e r f e c t i o n without sacrificing control. It's not a sporty SUV, but it's more engaging than most of its competitors in this class. It feels planted and major, perfect for d r i v e r who want a q u i p Control right with the ability to push a little when n e e d e d And what about fuel economy? The t g a n return around 24 MPG in the city and 38 MPG on the highway Making it one of the more efficient SUVs in its segment Combine that with a solid range and reasonable maintenance cost And you get a car touch not only easy to own but economical in the long run Now let's talk about feature and safety บีคอสฟ็อกซ์วากเกนแฮสเมชชัวเดอร์ที่กวนคีดอัพวิดเดอร์ทางเดอร์ไอคิวได้สวิตช์ออฟไดรเวอร์แอสเซสแตนต์เทคอินคลูดอะดัพตีฟคลูสคอนโทรลเลนด์คีปปิ้งแอสเซสเฟอร์เวิร์ดคอลิชันวอร์นิ่งวิดออโตนอมัสเบรกิ่งไลท์สปอร์ตมอนิทอเริงแอนด์เรียลทราฟฟิกอเลิร์ดในเรียลเวิร์ดคอนดิชันดีสิสเทมเวิร์ธซีเมสเลียแอดดิ่งเอเลเยอร์ออฟป rotection วิดอัลบีอิงโอเวอรี่อินทรูซีฟพับพรีมอัลโซออฟเฟอร์เอสามร้อยหกสิบ พาร์คแอสิสสำหรับเซมิออโตนอมัสปาร์กิ่งแอนด์ทราเวลแอสิสริชเลนอะดัพตีครูซแอนด์เลนเซนเตอร์ริงสำหรับเซมิออโตเมทีส์ไดรฟ์วิ่งออนไฮเวย์เวเตอร์ยูเอเดลี่คอมมิวเตอร์ออร์เอวิชแอนด์บอริเออร์เดอร์ทิกูลแฮสโยแบทโซว์วอต about value เคียสแวร์เดอร์ทิกูลแม็กอิตบิเกสเคสวิดเอสตัตติ้งไพร์เอราวเครื่องหมายดอลล่าร์สองหมื่นแปดพันดอลล่าร์สหรัฐแอนด์ฟูลลีโหลดเดตเวอร์ชั่นท็อปปิ้งเอาท์อินเดอร์มิดสามหมื่นดอลล่าร์เอส เดอร์ท like ีกูนอ็อฟเฟอร์แอนด์เอ็กเซปชันแนลเบลนเดอร์ออฟยูโรเปียนรีไฟแนนซ์เอเวอรี่เดย์พร็อพติคอลิตี้แอนด์แอดวานซ์เทควิดอัลเดอร์พรีเมียมแบรนด์ไพร์แท็กเวนคอล์มเพลตูค ო มเพ็ตเตอร์ไลฟ์เดอร์โตโยต้ารีเอวีซีฮอนด้าซีอาร์วีฮุนไดทักซันออมัสด้าซีเอ็กซ่าเดอร์ทีกูนไม่ได้หวิงเอเวอรี่สเปกชิดแบทเทิลบัดอิดออฟเฟนฟิล์มอลพรีเมียมมอลคอมโพส์แอนด์มอลดูเรเบิร์นอินเดอะลองเทิร์มอิทส์เอเวนิคูล์ดีไซน์ฟอร สมาร์ทสตาร์ชีส์และคอนฟิดเอนซ์นั่วทูบีทรานสเปอร์เรนต์โนว์เวริคโคลอิสเพอร์เฟคเดอร์ที่กวางแอคเซลเลเรชันอิสมูดบัดนอตบลิสต์เกอริงซัมไบรเวลล์ออฟเฟอร์ไฮบริดออปชั่นฟอร์เบเตอร์ออฟฟิเชนซี่และอัธเตอร์มายเฮฟมอร์ดรามติกสตรีลิงบัดนันเบลเดอร์เดอร์ทอทัลพาเกจควีคไลฟ์ฟอร์สวากเน่เฮส์ดันเฮียอิฟยูซัมวันฮัวว่าลุสซับเทลลัชเชอรีเมเจอร์ด The Volkswagen Tiguan Th deserves to be at the top of your list. So was h t the final verdict from HR Auto Review. The Volkswagen Tiguan Th is a u u e t achiever. It's not flashy, but it's beautifully t h o u g h t out. It doesn't shout, but it makes a strong statement. It's practical, refined, and delivers genuine value across the board. In a crowded SUV market, that kind of b a l a n c e excellence stands out more than ever. thank for watching this in-depth review on HR Auto review. if you enjoy this video, don't forget to like, subscribe, and hit the bell icon so you never miss our latest content. let us know in the comment s w o u l d you take t a k e the Tiguan over it r i v a l w h a t feature m a t t e r most to you in a daily driver SUV? until next time, drive smart, stay passionate, and keep it locked here at HR Auto review. เราบริ้งค์ยูเดอะคาร์เดทมูฟไม่ได้แค่เส้นทางเดมูฟเดอะโซ่